พี่
ว่าไงครับ
วันนี้พี่ไม่ไปส่งของเหรอ
นี่ไงกำลังแพ็คอยู่ ไปส่งของก่อนนะ
ทำไมแต่งตัวหล่ออะจะไปแค่ส่งของเหรอ
ใช่ ไปส่งแค่ของ
ไปเปลี่ยนชุดไป ชุดชุดนี้มันร้อน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปก่อนนะ
เดี๋ยว ไปเปลี่ยนชุดก่อน
<sighs> ก็ได้ก็ได้ อะไรนักหนาเนี่ยก็แค่ใส่หล่อสักวันหนึ่งไม่ได้หรือไง อ่ะ เปลี่ยนมาแล้วโอเคเปล่า
ชุดอะไรของพี่เนี่ย ไม่เข้ากันเลย เปลี่ยนชุดใหม่ไป
อ่ะชุดนี้โอเคเปล่า
โอเค ไปได้
อืม ไปละ
เดี๋ยวฝากส่งของก่อน อาหารเสริมลดน้ำตาล
อ๋อ ตัวนี้ อี วี ไนน์ S Balance ตัวลดน้ำตาลของแบรนด์ ด็อกเตอร์เจล ไปละ เย้ ไปส่งของแล้วนะ มาแล้ว
ทำไมไปส่งของนานอะ วันเนี้ย
เอ่อ อ๋อ นี่ไง ไปอธิบายวิธีใช้ให้ลูกค้าเจ้ามาด้วย ที่เจ้าฝากไปอ่ะ
เหรอ
เออ ตัวเนี้ย อี วี ไนน์ S Balance เป็นตัวลดน้ำตาล ตัวเนี้ยเอาไว้ให้กินวันละสองครั้ง หลังอาหารเช้าเย็น ขึ้นอยู่กับค่าน้ำตาล ถ้าค่าน้ำตาลเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็กินหนึ่งเม็ด เช้าหนึ่งเม็ดเย็น ถ้าเกินหนึ่งร้อยสี่สิบ กินครั้งละสองเม็ดเลย ดีมากเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสารสกัดจากสมุนไพร ปลอดภัยไม่มีสารเคมี ไม่มียาอันตราย เนี่ยเดี๋ยวจะอ่านฉลากให้ฟังนะ อันเนี้ยสารสกัดจากมะระขี้นก อืม มีสารสกัดจากผักเชียงดา มีสารสกัดจาก เอ่อ เห็ดถังเช่า เห็ดถังเช่านี่เขาปลูกเองที่บริษัทเลยนะ แล้วก็มีสารสกัดจากอบเชย ธรรมชาติล้วนๆ เนี่ยมันนาน เพราะว่าอธิบายกว่าเขาจะเข้าใจเนี่ยต้องพูดหลายรอบนิดนึง หนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูล กินได้ทั้งเดือนเลย
เหรอ ไปอธิบายให้เขาฟังนู่นไม่ต้องมาอธิบายให้หนูฟัง ไม่ได้พูดยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
อืม เดี๋ยวไปหาลูกกันนะ